สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้ก็ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งในส่วนของตัวเกม Moonlight Blade Mobile ของไต้หวันนั่นเองนะ ก็หลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่า Moonlight Blade เนี่ยกำลังจะมีเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับ โดยที่ Garena นะครับจะเอามาเปิดนั่นเองนะ ส่วนใครที่อยากจะเล่นก่อนเซิร์ฟไทยเปิดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับผม อันดับแรกเนี่ยให้เราโหลดโปรแกรม Garena มาก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนของลิงก์เนี่ยผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเนาะ หรือว่าจะ search ในส่วนของทาง Google ก็ได้นะครับ มันก็จะมีให้เราไปโหลดอยู่แล้วนะครับผม หลังจากนั้นเมื่อเราติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้เนี่ยจะเป็นของโซนไทยอยู่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโซนไทยเนี่ยจะยังไม่มีเกม Moonlight Blade Mobile ให้เราได้โหลดนะครับ เพราะว่าณตอนนี้มันยังไม่มาถูกไหมนะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนไปเป็นของโซนไต้หวันแทนนะครับ โดยวิธีการเปลี่ยนนะครับ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้เรียบร้อย ให้เรามากดตรงนี้ครับ รูปฟันเฟืองอันนี้เลยเนี่ยกดขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะนะครับ ก็ให้เรามาเปลี่ยนตรงพื้นที่ตรงนี้นะ ตอนนี้มันยังเป็นโซนของไทยเราอยู่นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นพื้นที่โซนไต้หวันแทนเนี่ยครับ กดเปลี่ยนแล้วก็กดบันทึกนะครับปุ๊บ นี่เห็นไหมพอเราเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ มันจะพามาในโซนไต้หวันทันที แล้วก็เราสามารถเลือกเกมที่มันมีเปิดให้บริการในโซนไต้หวันอยู่ได้นะตอนนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะโหลดเกมไหนอะไรยังไงนะครับผมก็คือ Moonlight Blade คืออันนี้นะครับ ก็กดติ๊กไป ติ๊กเลือกปุ๊บนี่ฮะมันก็จะขึ้นมาละนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นหน้าตามาว่าให้กดเล่นเลยนะครับ ก็คือเราก็ทำการกดติดตั้ง แล้วก็ทำการเอาไว้ในเครื่องเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็กดเล่นเข้าไปนะ ตอนแรกมันจะมีเด้งขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นพวกภาษาจีนนะ อ่านไม่ออกก็คือให้กดแบบปุ่มสีส้มอ่ะ มันจะมีให้เราแบบว่าทำการโหลดแพทติดตั้งอะไรต่างๆนะครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าไปเล่นได้ตามปกติเลยนะแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะเมื่อเราโหลดและติดตั้งตัวเกมเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนไปเป็นโซนไทยเหมือนเดิมก็ให้เรากดเข้ามาตรงนี้เลยฮะนี่ครับตรงนี้นะ กดปุ๊บแล้วก็มาที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตั้งค่าแล้วก็มาเปลี่ยนนะก็จะเป็นโซนไทยนะครับ แล้วก็กดบันทึก มันก็จะเปลี่ยนให้แล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวเกม Moonlight Blade เนี่ยมันจะไม่มีนะ ถ้าเกิดเราจะเล่นเนี่ยให้เราเปลี่ยนโซนกลับไปเป็นของไต้หวันเหมือนเดิมนะครับ แค่นั้นเอง มันก็จะสามารถกดเข้าไปเล่นได้นะครับเนี่ยแล้วก็กดเล่นแค่นั้นนะครับ โอเค ยังไงก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครมีอะไรสอบถามเนี่ยสามารถสอบถามได้เลยนะครับ ใต้คลิปนะ สามารถพิมพ์มาเนาะ ก็ไว้ค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้ตรงนี้จากไปละ สวัสดีทุกคนครับผม